สวัสดีค่ะ มื้อนี้วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ พบกับอู่ช่างบอยมหาสารคามค่ะ มื้อนี้อู่ช่างบอยลากพ่วงรถไถคันนี้มาส่งลูกค้าอยู่บ้านนาสะเม็งค่ะ ตำบลนาสะเม็ง อำเภอดอนตาล จัง จังหวัดมุกดาหารค่ะ ลูกค้าเพิ่นเลือกเป็นรุ่นล้อเดี่ยวดั้มมือค่ะ คันนี้จะมีขนาดมินิน่ารักค่ะ อ่า กว้างอยู่เมตรเจ็ดสิบจ้า ยาวอยู่ที่สองเมตรสี่สิบค่ะ สูงอยู่ที่หกสิบเซนจ้า ลูกค้าเพิ่นต้องการแบบนี้ค่ะ จะเลือกด้านนอกเป็นสีชมพูแบบออกโทนนมเย็นค่ะ ด้านในเป็นกระบะสีม่วงจ้ะ คันนี้จะ อ่า โครงสร้างกะหนาและแข็งแรงเหมือนรุ่นทั่วไปค่ะ นี่ค่ะ คันนี้จะเป็นเพลาของตัว Nissan Big M ค่ะ แล้วก็จะเป็นเหล็กรางสี่เป็นโตคัสซี่ ส่วนกระทะจะเป็นกระทะไม้ขอบสิบห้าจ้ะ เป็นยางเปอร์เซ็นต์สภาพสวย อันนี้เป็นยางของ Maxxis จ้ะ อันนี้เป็นด้านท้ายจ้ะ ด้านหน้าลูกค้าเพิ่นให้เจาะช่องไว้ท่าสองอันค่ะ อันนี้เป็นด้านท้ายของตัวนี้ อันคันนี้ก็จะ อ่า ใส่ได้ประมาณสองตันนี่นะคะ ลูกค้าเพิ่นต้องการขนาดเท่านี้ ถ้าเกิด เอฟ ซี คนใดที่มีรถไถยังบ่ทันได้มีพ่วงสามารถสั่งจองกับช่างบอยได้ค่ะ เบอร์ เบอร์โทรช่างบอยกะ ศูนย์หกสอง สามสี่หนึ่ง เจ็ดสี่สี่หนึ่ง ค่ะ รุ่นดั้มมือกะจะมีที่ค้ำดั้มให้พร้อมจ้ะ อ่า กันมันงับลงมาค่ะ อันนี้ช่องค่ะ ลูกค้าเพิ่นให้เจาะช่องก็จะมีที่ปิดให้พร้อม สะดวกแบบนี้ก็สั่งได้จ้ะ
ถ้าถ้าถ้าขนไม้ ถ้าไม่ขนไม้จะถอดไม่ออกเลยครับ ถอดถอดกิ๊บนี่ นี่ถ้าจริงแล้วออก
ใช้งานง่ายค่ะ ยิ่งคันสั้นก็จะยิ่งยกง่าย องศาดั้มก็จะหลาย
ฝั่งนู้นก็
คันนี้ด้านในเป็นกระบะม่วงค่ะ สีสันก็เลือกเองได้ของอู่ช่างบอย อุ๊ย ลูกค้า ใส่เสื้อเป็นพรีเซนเตอร์ให้พร้อมค่ะ ก็จะมีแถมเสื้อค่ะ แถมเสื้อ เสื้อใส่แล้วรวย <laughs> มีบันไดค่ะ มีหมวกด้านบน คันนี้กล่องเครื่องมือก็จะแยกออก แยกออกให้ค่ะ จะบ่ได้ติดไว้ตรงพ่วงให้
อันนี้ก็ถอดได้
เปิดได้รอบคันเลยจ้า อ่า พ่วงกะมีหลายสีค่ะ มักสีใดก็เลือกเองได้เลยจ้า ของอู่ช่างบอยจะมีทุกสี ช่องทางการติดต่อก็จะมีช่องทาง TikTok
ส่วนอันนี้มีมีมีเจาะด้านหน้านะ
อ่า มีเพจค่ะ แล้วก็มี YouTube แล้วก็มี Facebook ส่วนตัวก็จะใช้ชื่อ
ใช่
อ่า พ่วงอู่ช่างบอยมหาสารคามคือกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นช่องตามสั่งให้เจาะแบบนี้
อันนี้ ใช่ครับ
ถ้าเกิดเอาไปใช้งานมีปัญหาหยังสามารถโทร อ่า แจ้งปัญหาช่างบอยได้ค่ะช่างบอยดูแลให้
กราฟเลยพี่กราฟเลย กราฟมาก
ช่วงล่างก็แข็งแข็งค่ะเดี๋ยวเบิ่ง
ตามสั่งเลยครับ อยากได้แบบไหน
อืม แล้วมุกดาหารมีใครสั่งไหมพี่
มุกดาหาร
มุกดาหารเยอะมาก ดอนตาลเยอะมาก ที่จำได้ก็จะมีบ้านนาทาม แล้วก็บ้านอะไรอีก
ดอนตาลเขาใส่สลังร้ายเขาเห็นมันค้นนะค้น
นี่ค่ะช่วงล่างดามให้แข็งแข็งจ้า
ใช่ขนมัน ขนอ้อย แต่ส่วนมาก เนี่ยตอนน้ำขวาง
อันนี้รถไถจักแรงค่ะ
ห้าสิบครับ อยู่ข้างในด้านนู้น
ห้าสิบแรงขึ้น เอาคันมินิแท้
ที่แรกนะว่าเสียมาใส่ขนเขานํครับเพราะว่าเขามันเป็นหน้าหน้าค่ำหน้าน้ำบัดที่นี่ถ้าเอาใหญ่เกินกันย่านไปควัดดินเหรียญอยู่ให้หน้าผู้เดียวอีก
อ๋อ
บ่มีไผไปดึงซอยนะครับเพราะอยากลงเนาะมันลมปานนั้นก็เลยอ่ะเอาขั้นน้อยๆ
อ๋อ เอาคันที่แบบว่าสะดวกเอาเจ้าของใช้ผู้เดียวเนี่ยค่ะ
แม่น แม่นฮะคนผู้เดียวพ่อแม่เพิ่นกับบ่เฮ็ดนำดอกเบิ่งก็บ่ได้คนนำดอกคือว่าตัวเอง
อ๋อ คันคันใหญ่หลายมันก็จะแบบย้านมันติด <laughs> มันสิเอาขึ้นบ่ได้
แม่นจ้ะ ก็สิให้ห้องให้ท้องแตกอยู่ผู้เดียวคนอีกบ่ได้เลยนี่
แต่พูดถึงว่าถ้าห้าสิบแรงอะถ้าเกิดเอาคันนี้ไปลากนี่คือแบบลากปลิวว่อนว่อนเลยล่ะค่ะ
อันนี้ไปเติมลมอีกด้วยครับ
มัน มันแรงลากมันหลายแล้วพ่วงเรามันบ่ได้หนัก
อืมคือแบบใส่แรงงานเด็กหน่อยเนาะตอนนี้เนี่ยเนาะ
<laughs>
เอาตัวกำลังร้ายเขามาแหละมาละ